สบายดีจ้าปาลุงเบอร์สุขุสุคนเด้อจ้า มื้อนี้น้องนัทสิเข้าครัวอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูอ่อมไก่ใส่หวายเด้อพี่น้องนี่น้องนัทสิเป็นคนเฮ็ดเองมื้อนี้หวายนี่เราก็สิได้ลวกความขมมันออกก่อนพี่น้อง วิธีเฮ็ดแม่น้อยก็สิคอยบอกวิธีแล้วน้องนัทก็สิจื่อ
ลวก ลวกเอาน้ำขมๆมันออกก่อนแล้วจัง
แม่น
อืมแล้วจังเอามาแกง
แล้วจึงสิเอามาแกงเด้อจ้า
มันจังบ่ขมแห้งน้องทองเฮ็ดหยังลูก
ตั้งเขาเพื่อให้หน่อย
น้องทองกับน้องนัดซอยกันเฮ็ดกับข้าวแม่น้อยก็สิเป็นคนบอกว่าเฮ็ดแนวใดเฮ็ดแนวใดหั้นนะพี่น้อง
เป็นมือกล้องด้วย
ให้เขาซอยกันเอาสบายดีได้ไหมน้องทองลูก
สวัสดีจ้าป้าลุง
อืมเดี๋ยวลวกไว้แล้วแล้วจังให้เพิ่นคั่วไก่นัดเด้อ
โดย
ลวกอ่ะเอาสบายดีก่อนลูก
สบายดีพี่น้อง
ลวกไว้แล้วแหละคั่วไก่ใส่แป้งนัวใส่เกลือ
ขัวเพื่อบ่ให้มันคาวพี่น้อง
คั่วเออไว้ลวกเฮาสุกแล้วได้ลูกเอาตักออกก่อนบัดนี้เออสอนวิธีเพิ่นพี่น้อง
แล้วก็เราสิได้ขัวไก่เนาะ
ลวกให้ลวก น้ำขมมันออกแม่นแล้วก็มาคั่วไก่ต่อคั่วไก่เด้อลูกบัดนี้เอาใส่หัวสิงไคใบขี้หูดคั่วไก่แล้วก็ใส่ผงนัวใส่เกลือ
เป็นสีเหลืองเลย มาให้มันคาวพี่น้อง
ให้มันสุกๆแล้วจะเขาจะ
มันสิสิเอาไป
เอามาออมบัดนี้
อ่อม
แม่น้อยหัดให้เพิ่นเฮ็ดเองหัดเพิ่นเลยเฮ็ดหลายอันเมนูเด้อพี่น้องเด้อน้องนัดกับน้องท้องกันผงนัวอ้าวใส่เกลือลงไปหนึ่งบวงเออพอ
โอ้บ่เค็มหรอกเนาะ
อ๋อเรายังสิใส่น้ำไง
เรียบร้อยแล้วจ้า น้ำแห้งเราสิเอาน้ำลงเลยบัดนี้เบิดจอกเลยจ้า
ต้มไว้ก่อนบัดนี้ก็
แม่นทาไก่เปื่อยเนาะ
แม่น
เราจะสิเอาไวน์ลงเลยเด้อจ้าปลาลุง
เทลงเลยแหละลูกน้ำผมมันเออยาดอกเออคนก่อนบัดหนึ่งลูกเออนั่นละเดี๋ยวจะเอาน้ำใส่น้ำข้าวเบื่อใส่แค่น้อยก็เด้อ
เลยใส่น้ำปลาร้าลงไปเด้อจ้าผงนัวเราใส่ตั้งแต่ตอนคั่วเรียบร้อยเราก็เลยสิใส่แต่น้ำปลาร้า
พอแล้วเออนั่นนั่นแหละลูก
สองช้อนพี่น้อง
คนเบิ่งดูบัดนี้เดี๋ยวเอาข้าวเบื่อลงใส่จังหน่อยกัน
แม่น
อ่าน้องนัด
เอาข้าวเบื่อลงเลยเด้อจ้า หลังจากเอาข้าวเบื่อลงแล้วเราก็สิผึกผักนางตู่ลง เรียบร้อยแล้วจ้าผึกผักนางตู่ลงเนาะ
สบายดีพี่น้องสุขุสุคนจ้า
สวัสดีจ้าป้าลุง
ออมหวายใส่ไก่ฝีมือน้องนัดแม่น้อยนันฮัดในอันนั้นฮัดอันนั้นฮัดเพิ่นเฮ็ดบอกเพิ่นว่าใส่นู่นเฮ็ดแนวนั่นแนวแน่นนะพี่น้องมาซิมกันเลยเนาะพี่น้องน้องท้องเข่าเอาคิ้วเข่าบ่
โดย
ฮะข้างล่างตู้ล่างยังแล้วเนาะ
โดย
เออหัวลมเขาเริ่มออกแล้วเด้อพี่น้องเด้อเลื่อมบ่ทองคือเขาว่า
หมอแจ้ง
บ่
แจ้งอยู่
มันบ่เหลื่อมบ่เนาะกินกินกินหวายเนี่ยกินรสไก่ฮะ
ให้บุคคลโบราณ
อืมอืมเฮ้ยเอาไว้กันกะปิเด้อเลยกับพี่น้องก็มาเผ็ดดิบเพิ่มดูมาขามมากินในโต๊ะเนาะ กินข้าวน้ำกันพี่น้องเอ้ยทางกันแล้วเรียก น้อยก็ขอโทษขออภัยหลาย นุ่งจุดนุ่งจุดนอนเลย อืมหวายเนี่ย หวายชาวแปงเอามาฝาก
ผม
ผม เลิกจริง เพื่อนนั่นกันเขาก็เห็ดคือกันกับเฮานะ เมนูเดียว เอาหวายใส่ไก่
นะเขาจะเอามาใส่ไก่
อืม
เอาเอามาใส่ไก่
เมนูเดียวเลยนะ อืม มันเหลื่อมมาเนาะ พอวันกับ อิ่มกาแฟเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนั้นชวนไอ้นัดไปซาหัวไปอาบน้ำซาหัวอยู่ในเฮือน อันนั้นเพิ่นเฮ็ดแล้วเลยเด้อ อันยังเพิ่นยังบ่ทันหิวเด้อพี่น้อง เฮ็ดแล้วแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันหิว
แซ่บพี่น้อง มากินน้องน้องเลยจ้าป้าลูกมาดูทุกคนนะจ้า
อืม มากินสองคนเฮา
เอาไว้ใส่ไก่แซ่บๆ
แนวซีนมันให้เขา เอาซีนมัน ที่มือไอ้นัดเจ้า ใครในบ่มันเนี่ย
โดย
ไปบอกอยู่เฮ็ดนั่นนั่นนั่นเขาบอกคน เรา หัดเฮ็ด เรียนเฮ็ดเนาะ อืม
ครับพี่น้อง
แซ่บหลาย งัวสิเข้าเฮือนเฮาได้ทองเว้ย หัวเฮา
เอาให้มา
เพราะวัน เราเฮ็ดอันนั้นหัวใหม่เด้ มั่งก้อนแล้วก็ เป็นประตูแล้วก็สิ คอนกอกอนะขึ้นก็สิคล้ายเครื่องพี่น้องนะ
มันก็คืออีก
ไขประตูอยู่แล้วเฮาก็ต้องได้ไขออกมาเฮาก็
กินในข้างนอก
อืมกินอยู่นี่เฮาเฝ้าห้านเลย อันย่านคนที่ลักมาได้ แม่นเพราะว่าเฮือนเฮาอัน
ยามคำก็นอนอยู่บนคนหนึ่ง
อืม
ยามคำ
ไม่ได้นอนเนาะ
ไปทานมาแล้ว
อืม อันนั้นไว้แล้วก็แล้วเขามีประตูหัวดีเลย หัวเขาสองสั้นมีประตูหูดนำเด้อ แล้วเขาเสิร์ฟบ่
เริ่มครับ
ไป
โอเค
เออไม่ได้ยินแล้ว เสียงรถเสียงรางผ่านมาอยู่ อืม
แซ่บ
น้องนัทเห็ดแซ่บเนาะ
โดยแซ่บหลาย
ขมบ่ว่า
ผมอยู่นั่นหนึ่ง
ได้บ่ทอง
ได้
อืมทองเก่งด้วยพี่น้องครับ หวายพี่น้อง ไม่เสียงประวันตัวนั้น
ค่ะ
อืม เพื่อนบ่นัด
อืมครับ
สดน้ำมัน แซ่บท้องเลย
อืม ครับ
บ่ถึงบ่ เนื้อบ่ถึง เนื้อบ่ถึงอืม โตมันสูงเนาะซื่อๆเอาโตหินมาไว้นะ นั่งกินข้าวง่ายเนาะทอง
ตัวเย็นเราก็มีต่างมันเนาะ
เออมีตังนั่งนำเด้
เราคือคือไทยอ่อนว่ะ เราบ่คือ
เอาคนละแบบเนาะ
อืม คือ
หัวลมเริ่มเหรอ
ใครนั้นนะคะลมวางเย็นเย็น
กะปิใช่ไหม เขาออกบ่ ยันลมมันพัดมันเย็นเขาเขางามมาท้องเนาะเขาซื้อมาบัดนี้เนาะ
โดยเขาเก่ายังงามอยู่
อืมเขาเก่าเขา เขาใหม่มันเหนียวพด หนึ่งข้าวเดียวกันเหนียวตกๆแล้วก็แห้งไวเนาะ
โดย
หอมผักอีตู่พี่น้องเอ้ยอ่อมหวาย หวายไก่ อืม
อืมครับ
หัดให้เราเห็ดของกินของอยาก หัดให้น้องทองนำ ไปนัดนำ เดี๋ยวทอง ตอนคำคำนี่อันนั้นเด้อ หัดกัวซีนเด้อ
โดย
มันจะง่ายๆแบบซอยซอยออกมานะเขาก็ ใส่ขิงใส่ อันมะเขือน้ำก็ได้ใส่ก็ ตอนไก่ คอยรถเมาแต่บายคนน่ะ
คงจะว่ากินหนังไปเลย
<laughs>
ขม ยำก็คมแห้ง
อืม
ก็ยำแล้วขมขมแห้ง
ก็บอกขึ้นก่อน ขึ้นจะไกลมัน มาพอวันมา
ทางนัดนั่นแหละ
มาแต่ไหน
มาเป็นร้านสาว
มาเพิ่นบอกกิน
โอ้ยอ่าคือมือแท้ อ่าสวัสดีพี่น้อง
มืดวะขนาดอยู่ได
เอาอยู่นะเจ้าของว่า โอ้แว่นตาเขา
อ่านไปเด้อตกลำมันเย็น กะปิแค่น้ำกันมาจับ
เสีย
แซ่บได้ เราไปจับอีกมองมัน งัดได้เห็ดนั่น แซ่บบ่ทอง
แซ่บ
อืมเราต้องเฮ็ดกินเลย
หยิบยมมาพี่ หัดเล่าได้เห็ด
เราต้องเฮ็ด
หัดลูกก็ได้เห็ดให้กิน
แล้วก็เป็นหลายแนวอยู่
หลายแนวได้ อ้าวขวดซีดเมื่อคืนนั่น ชาวหมอยังเราน้องนัดเก่งนะ น้องเป็นเห็ดบ่เป็นนี่ฮะน้องเป็น งัด เป็นหลายอย่างเป็น โรตีเราอยากกินเราก็เฮ็ดเอง เนาะ เราอยากยังผัดกะเพราเราก็เฮ็ดเองพี่น้องนะ
ยังข้าวยังกลัวเป็นไงบ้างเนี่ย
เรื่องครัวเรื่องผัดอะเนาะอาหารไทยนะ แน่นอนอยู่แล้วเป็นกิน หัวลมออกเลยเนาะ
หนาวเลย
ต้องน้ำค่ะอาบน้ำแล้วเรียกคน ครัวเครื่องให้น้องท้องนะ ตู้ตี้เพื่อที่แล้ว ลาลงปากลง
แซ่บบ่ห้อง
ค่ะ
แซ่บ
ลาลงแล้วป้า ปากยังเต็มบ่เอา ลาไปก่อนนะจ้าคลิปนะจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจสิเข้ามารับชมช่องน้องนัท
ลาจ้ะ
Tks ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องสุขุสุขคนนะจ้าบ๊ายบาย
มันน้องแฟมิลี่นะจ้าอย่าความโฆษณาเลยจ้าบ๊ายบาย